ชอบบรรยากาศแห่งการไม่ร่ำไม่ไร ร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน รื่นรสมันดีน้ำแข็งโซดาคืออารมณ์พลัน ก็เปิดประตูสวรรค์ ช่างโสดาบันแห่งวันเมาเมา สวัสดี สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกรอบกับเจศรีนะคะ พบกันอีกค่ะตอนบ่ายๆ ค่ะ เมื่อเช้านี้ <laughs> บ่ได้ไปตลาดพี่น้อง โอ้ย สิมืดๆ บ่คะ เห็นโจรบ่คะพี่น้องคะ เมื่อเช้านี้ เห็นโจรไปย่างตลาดบ่คะ ไปย่างบ่ฮื้อไปหาปล้นหาจี้เอาของเขาบ่ฮื้อใดค่ะ <laughs> พบกันตอนเที่ยงพี่น้องจ๋า ลงมา ฮ่มม่วงไปละค่ะ บ่มีหยังค่ะ ลงมากินข้าว เปลี่ยนบรรยากาศลงมากินอยู่นาค่ะ อาหารก็ไม่มีอะไรค่ะ มะม่วงค่ะ กินข้าวกับมะม่วงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่ายแก่แล้วค่ะ เพิ่งจะกินข้าว โอ้ย มะม่วงสองลูกค่ะ มาค่ะ วันนี้พาพี่พาน้องลงมารับประทานข้าวอยู่ริมทงนาไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็นอยู่บ่คะ มืดบ่คะ เมื่อวานเป็นสาวนักศึกษา เมื่อเช้าเป็นโจร บ่ายๆ มาเป็นนางลิซซี่ค่ะ อีลิซซี่มาอีกแล้วค่ะ โอ้ย พี่น้องคะ มืดบ่คะ อาจสิแสงนะคะ พาพี่มาน้องกินข้าวกับมะม่วงค่ะ คืออาหารผู้เฒ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ไม่อยากกิน เมื่อเช้านี่ก็ซื้อเนื้อมาซอยค่ะ แต่ก็กินไปแล้วรอบนึง ก็เลยไม่อยากกินซ้ำนะคะ ก็เลยกินมะม่วงนี่แหละค่ะ มื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปไสพี่น้องเอ้ย ตอนเย็นมื้อนี้อัน ย่าเอื้อยใหญ่ค่ะ คุณแม่ค่ะ โทรมา บอกว่าอีน้อย ขึ้นมางานวันเกิดกูเด้อ นางว่า คุณแม่บรรเลิงพี่น้อง น้องของน้องสาวลุงอ้วนนั่นล่ะจ้ะ อยู่ปากช่องพุ้นล่ะค่ะ เดี๋ยวเจศรีก็ตอนค่ำๆ ก็สิได้ขึ้นไปอยู่ค่ะ ไปวันเกิดของคุณแม่นะคะ โอ้ย อากาศร้อนเปรี้ยงๆ เลยพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้ลงไปหาหญิงเจี๊ยบค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปค่ะ นอนพักผ่อนอยู่บ้าน ไปตลาดมาแล้วก็พักผ่อนค่ะ พี่น้องคะ น้ำเต็มไฮ่นาอยู่ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานก็ฝนตก อันไปบุญกับพวกเจเจเพิ่นเมื่อวาน ทางบ้านอันเขาเจ้าฝนบ่ได้ตก แต่ว่ามาตกแต่อยู่ในบ้านเจ๊เสนี่แหละค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับบักม่วงนะคะ มะม่วงแก้วค่ะ สดๆ จากต้นค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้สดนะคะ เอาไปบ่มค่ะ เพราะว่ายายนี้เพิ่นเอาขึ้นไปบ่มนำแล้วก็เพิ่นเฮ็ดบักม่วงกวนนำแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายอันการเฮ็ดบักม่วงกวนของยายนีนะคะ สูตรยายนี แต่เจ๊ศรีไม่ได้ทำค่ะ เจ๊ศรีขี้เกียจค่ะ กินเป็นอย่างเดียว <laughs> ว่าไปนะคะ คนเฮาก็ไม่ได้เก่งซะทุกเรื่องเนาะพี่น้องเอ้ย อันหยังที่เฮาบ่ถนัดเฮาก็บ่ได้เฮ็ดนะคะ ก็บ่แม่นว่าบ่เป็นดอกค่ะ ก็พอเป็นนะคะ คันเฮ็ดก็ได้ เหลือ วางไว้นี่ก่อน เม็ดหนึ่ง มาพี่น้องเอ้ย ว่าไหลใหญ่ห้างค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารเที่ยงเจ๊ศรีง่ายๆ ค่ะ กินข้าวกับมะม่วง โอ้ย มันมืดเนาะ อย่าติ่งแฮงสาลิดสิ เอามุมใหม่ซะเนาะ ไม่เห็นหน้าอันสวยๆ ของฉันเลยอะค่ะ เอามุมใหม่ค่ะ เป็นยังไงคะ เห็นหน้าอันวกๆ เร็วๆ สัตว์บอกคะ <laughs> มาพี่น้องจ๋า กินข้าวค่ะ เดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ๋า กับเรื่องในคลิปเจ๊อำมาลาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องจ๋า ที่ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ FC ทั้งหลาย แล้วก็ขอโทษพี่เจ้าของเสื้อด้วยค่ะ แต่ว่าพี่เพิ่นก็เข้าใจอยู่ค่ะ ที่ว่าแกะกล่องกันล่ะพี่น้องจ๋า ก็สิมีแบบ ก็คือหยอกคือเล่นกันนี่แหละจ้ะ แต่ว่ามันก็อาจสิดูบ่งามจ้ะ แต่ก็เข้าใจจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิมาขอโทษนะจ๊ะ ถึงว่าสิให้อภัยหรือบ่ให้อภัยก็บ่ว่ากันจ้ะ แต่ว่าอยากขอโทษจ้ะพี่น้อง ก็พอเฮ็ดออกไปแล้วก็รู้สึกผิดบ่ ก็รู้สึกผิดอยู่จ้ะ แต่อาจสิเป็นเพราะว่าฮักเพื่อนบ่ ความที่เฮาฮักเพื่อนน่ะ บางเทื่อมันก็ มันจะคิดๆ อยู่ในใจน่ะ บางเทื่อมันก็เว้าบ่ได้อะค่ะ คันสิเว้าออกไปหลายก็ย้านเพื่อนเสียใจ แต่ว่าเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วล่ะ เจ๊อำมาลาเมื่อวานนี้ก็ม่วนไปเซิ้งอันกลองยาวอยู่อันบุญบ้านศรีสว่าง นั่งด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 งว่าซั่นค่ะ เห็นเพื่อนน่ะก็โอเค นี่ดีใจแล้วพี่น้องค่ะ ก็พอนะคะ บ่เว้าหลายค่ะ บ่ให้อภัยก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ มันได้เฮ็ดไปแล้ว มันได้ทำไปแล้วอะนะคะ แต่แค่อยากขอโทษซื่อๆ แต่ FC หลายคนก็เข้าใจอยู่ดอกนะจ๊ะ ยังไงก็ขอบคุณ FC ผู้ที่เข้าใจพวกนางๆ นะคะ เว้าหลายค่ะ มากินบักม่วงกัน ใกล้สิลงไฮ่ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยก็ยังบ่ทันได้พอกระสอบ นาก็ยังบ่ทันได้ไถ ฝนก็ตกดีว่าซั่น แต่พอฮอดมื้ออันสิเฮ็ด ก็จักสิมีหรือบ่ฝน หาเบิ่งสิบ่แปดสองหนอีกบ่คะ คนสองใจ แต่ว่ามื้อนี้อ้าวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆ อย่าลืมติดตามนะพี่น้องขา ไปร่วมงานวันเกิดคุณแม่ ย่าแม่เลิงนำกันค่ะ ได้ยินข่าวว่าลูกชายเพิ่นมาจัดให้ว่าซั่น จัดวันเกิดให้ เพิ่นโทรลงมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกับปาดอยู่ เจสซี่สิขึ้นไปนอนอัน อยู่ปากซองเลย เพราะว่ามื้ออื่นสิไปซื้อเครื่องหยัง เครื่องสังฆทาน เพราะว่ามีอันเอื้อยใหญ่เพิ่นแนะนำมาว่า คนเกิดปีขาลให้ทำบุญอันนี้ แต่ทุกๆ ปีเจสซี่ก็บ่ได้เคยเฮ็ดดอก มีปีนี้นะเพิ่นแนะนำมาก็เลย มันก็สิได้ดีกับชีวิตเจ้าของแน่ เพิ่นให้เฮ็ดสังฆทาน สังฆทานคนเป็น เดี๋ยวอันสิโทรหาเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะ อย่าลืมเข้ามาอันฉลองวันเกิดนำเจสีเด้อจ้า วันที่ 10 นะคะ ลาวเด้อพี่น้องเด้อ อาหารการกินก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ขั่วแมงจุจี <laughs> กินเป็นอยู่บ่คะ หรือว่ากินมะม่วงก็ได้นะคะ น้ำลายแตกครับ เมื่อเช้านี้ก็เจสีก็บ่ได้ไปตลาดค่ะพี่น้อง ไปแต่โจรค่ะ อันนัทพลเพิ่นอยากไปค่ะ บ่เคยไปตลาดจักเทื่อ ไปหาเลาะเยื้องกบบ่ได้บ่คือใด ไปหาซื้อซี้นมาซอยจุว่าซั่น เว้าเป็นตุเป็นตาอีลิเซ่ไปดีว่า บักนัทพลกับหัวปอดมึงนั่นแหละ <laughs> ได้เนาะ ต้องแห่งลงอีกแล้ว ทีแรกเจ๊พอลล่าชวนไปบุญบั้งไฟ เจสซี่ก็เลยปฏิเสธไปว่า ไม่ได้ไปค่ะ เมื่อย เมื่อยก็ซ้ำบ่ว่าแหล้วค่ะ คุณแม่ก็โทรมาให้ไปวันเกิดเพราะว่าอีกแล้ว แม่ก็เลยสิขึ้นไปนอนพุ้นเลย ตื่นมาแล้วก็ซื้อของลงมา แล้วก็เฮ็ดพาข้าวนำพร้อมพี่น้อง ว่าสิลงมานั่งกินเย็นๆ ก็เป็นอันฮ้อน เลยบ่ได้เย็นเสีย อันนี้ก็ชุดเพื่อนสาวให้มานะคะ สวยไหมคะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ใส่อีกแล้ว ใส่ชุดนี้แหละค่ะ ไปอันเบิ่งหมอลำอันฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ย แสดงว่าชุดประมาณ แต่มื้อนี้เอามาลองใส่อีก ฝนสิตกบ่คะ คันมันยังตกอยู่นะคะ สิเอาไปคืนอันนาง <laughs> เพื่อนสาวค่ะ ของเจ๊ทูให้ค่ะ จะสวยนะ เจ๊ศรีมักเลย วันนี้มีนมนะคะ เมื่อวานไม่มี เมื่อวานบ่มีนม บ่ได้พกนมไป ย่านนั้นฝนตกห้ามนมสิเปียกค่ะ <laughs> กินเป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ค่ะ จ่อยลงแฮงค่ะ จ่อยก็บ่ได้จ่อยแต่เนื้อ จ่อยแต่หน้าแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแขนขาเจ๊ศรีนี่กล้ามค่ะ เป็นผู้หญิงมีกล้ามค่ะ ผู้ชายเห็นแล้ว อุ้ย แต่โคบๆ ค่ะ เขาย้าน แต่ว่าหนังหน้าเนี่ย โอ้ คนตอบบ่อยู่ หน้าตอบให้ก่อนแล้วมีเพียงคนหนึ่งเพิ่นอันคอมเมนต์เข้ามาว่า เจ๊ศรี เจ้าบ่ เขาถามหยังเจ้าบ่ต้องตอบหยังเด้อ เพิ่นว่า ก็งง เอ้า คือว่าจังซั่น หน้าเจ้าตอบให้เบิดแล้วว่าซั่น <laughs> คันอยากได้คำตอบแบบว่าพี่น้องคะ ให้มาเอาอยู่หน้าเจ๊ศรีเพิ่นว่า <laughs> เป็นมุกมันคือได้ค่ะ มุกใหม่ค่ะ มันเฮาก็สิแบบว่า คันสูอยากฮู้เรื่องหยังนะคะ คันอยากได้คำตอบเลย สูบ่ต้องไปเอาในไส สูมาเอาในหนังหน้ากูนี่ สิว่าจังซี่บ่ หน้ากูตอบให้เบิด บอกว่าไป แซ่บบ่คะพี่น้อง ข้าวกับบักม่วงอ่ะ ตอนนี้แซ่บมากเลย มื้อนี้เสนอเมนูง่ายๆ นะคะ ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่เอามะม่วงมาแล้วก็ปอกเปลือกออกแล้วก็สับเสาะเสาะ ก็กินได้โลดค่ะ บ่ได้เฮ็ดยากพิถีพิถันอิหยังค่ะ วิธีคนโก้กินง่ายๆ ค่ะ ครับ ข้าวกับหมากไม้ก็แล้วค่ะ กล้วยหน่วยหนึ่งก็กินแล้วค่ะ ก็สมบ่อ้วนอยู่แหละพี่น้องเอ้ย กินตัดไม่อ้วนค่ะ นับมื้อสิแห้งลง แห้งลง แห้งลงทุกวัน เอาลงมาสองลูกนะคะ แต่ว่าลูกเดียวก็อิ่มแล้ว กินข้าวกับเนื้อกับหยังกับ โอ้ย พอปานนั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันบ่อยาก กินได้ก็จะกินบ่ได้หลาย แน่นค่ะ แต่ขึ้นไปนี่ก็ขึ้นผู้เดียวพี่น้อง บ่ได้ชวนนางเฒ่าดอก เพราะว่าเขาก็บ่ได้ชวนเนาะ อีกอย่าง คันชวนนางก็คือสิบ่ไปดอกค่ะ มันไกลแน่ นางก็บ่ม่วน คันไปนอนนางก็บ่ค่อยอยากไป แต่ว่าเจ๊ศรีนี่ไปนอนได้ เพราะว่ารู้จักกับคุณแม่ๆ มานี่ 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง รู้จักก่อนเจ๊อำมาลาหลายปี เป็นเพื่อนกับอำมาลามานี่ 10 ปีนะคะ เสียน้ำตากับนางมาก็หลายครั้ง มีส่วนมากมีแต่เจสีได้สิไห้นำนางพี่น้องเอ้ย เจสีบ่เคยเห็นน้ำตาเจอำมาลาค่ะ นางสีไปปลอบเพื่อน กลับไปร้องไห้ให้เพื่อนฟัง วะ นางถามว่า ตกลงมึงสิมาเป็นหมู่กูหรือมึงสิมาไห้กูฟัง นางว่า ค่ะ พี่น้องคะ สิ่งที่อยากเว้าก็เว้าไปเลยเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยเลยแล้วเลยนะคะ ถึงว่าสิให้อภัยหรือบ่ให้อภัยกะบ่ว่ากันจ้ะ เพราะว่ามันได้ทำไปแล้วนะคะ แต่ว่าพี่อะ เพิ่นที่ผู้ที่ให้ของมาเพิ่นก็เข้าใจจ้ะ แต่สำหรับสีนะ คันพี่คนที่เพิ่นให้อภัยเพิ่นเข้าใจนะ ก็ดีใจแล้ว แต่มื้อวานนี่ก็อ่านคอมเมนต์ก็จึกอยู่นะคะ เฮ็ดหยังลงไปเนี่ย จึงได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะเป็นอารมณ์ด้วยนะคะ มันไปติดตามขึ้นบ้านแม่ย่าเลิงแม่ย่าลาดนำกันพุ้นล่ะพี่น้อง ลุงอ้วนพุ้นล่ะค่ะ สิขึ้นไปฉลองวันเกิดนำเพิ่นอีกก่อน มื้ออื่นสวยๆ จังสิลงมาค่ะ ซื้อเครื่องของสังฆทานสิมาเฮ็ดทำบุญวันเกิดเจสีต่อนะคะ วันที่ 10 ค่ะ แต่ติดตามพี่น้องจ้า ติดตามขึ้นพุ้นละ ปากซองนำกันค่ะ คลิปนี้เจสีกะมาเว้าซ้ำนี่แหละค่ะ บ่มีหยังหลายนะคะ จังใดก็ขอบุญขอบคุณ FC เบิร์ดสุขุสุขคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจและก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ เจสีตอบให้เบิดทุกๆคอมเมนต์นะคะ บางมื้อก็อาจสิช้าแน่เนาะ บางเทื่อก็ไปตะล่อนตะล่อนตะล่อน บางเทื่อก็บ่ได้พักผ่อนเลยค่ะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ